สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง สมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ จะนำเหรียญ มา ให้ข้อมูล เกี่ยวกับ การซื้อขาย ให้กับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับทราบข้อมูลกัน นะครับ เหรียญนี้ก็นะครับก็เป็นเหรียญ ของรัชกาลที่ 10นะครับชนิด 1 บาท ปีพ.ศ. 2561 นะครับ มีความแปลกนะครับมีความแปลกก็คือ ปั๊มไม่ติด นะครับ เหรียญนี้นะครับก็มี ช่องนะครับ บางช่อง ที่ ประกาศรับซื้อนะครับ ก็ส่งไปประเมินราคาแล้ว นะครับทางช่องที่ประกาศรับซื้อก็ประเมินให้เหรียญละ 100 บาท นะครับ เหรียญละ100 บาทนะครับ ถ้ามี เยอะๆนะครับมีประมาณสัก10 เหรียญอย่างนี้นะครับก็ น่าจะขายได้นะครับแต่ถ้ามีเหรียญ2 เหรียญนะครับ มันก็ ไม่คุ้มค่าส่งนะครับก็เลย แจ้งทาง ช่องที่ประกาศรับซื้อไปว่า เดี๋ยว จะ หาสะสมเพิ่ม แล้วจะส่งขาย ทีหลัง นะครับ ก็ ปีที่แล้วนะครับกลางปี ต้นปีนะครับต้นปีที่แล้วนะครับได้ส่งไปประเมินราคานะครับช่องที่รับซื้อก็อยู่ที่101นะครับอยู่ที่101นะครับ ก็ เป็น สิ่งที่ ภูมิใจนะครับ มีเหรียญตามที่ทางช่องประกาศรับซื้อส่งไปประเมินราคาและผ่านการประเมินราคา นะครับก็ดีใจนะครับดีใจกับ ทางช่องที่ ประกาศรับซื้อด้วยนะครับ ที่มีการรับซื้อจริง นะครับส่งรูปไปประเมินราคาก็ประเมินราคาให้นะครับแต่ไม่ได้ขายเนื่องจากว่า มันมีเหรียญ2 เหรียญ นะครับส่งไปขายมันก็ไม่คุ้มค่าส่ง นะครับมันก็ดีกว่า ช่อง ที่ ไม่ส่งรูปไปประเมินราคาแล้วไม่อ่านเลยไม่ตอบเลยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ไม่มีกำลังใจนะครับสำหรับวงการเหรียญนะครับ ก็มาชมข้อมูลเหรียญนะครับมันมีความแปลกยังไงปั๊มไม่ติดยังไงนะครับ ลักษณะของการปั๊มไม่ติดนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันก็เนี่ย หายไปแล้ว นะครับตัวหนังสือลางๆนะครับ อันนี้คือลักษณะปั๊มไม่ติดไม่ใช่โดนเจียนะครับดู นะครับไม่ใช่โดนเจีย ด้านหน้า นะครับด้านหน้าจะชัดเจน นะครับด้านหน้าจะชัดเจนคำว่ารัชกาลที่10นะครับก็ คำว่า ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือก็ ไม่ชัดนะครับตัวหนังสือก็ไม่ชัด นะรัชกาลที่10ก็ไม่ชัดนะครับ ขอบ ปกตินะครับ เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันลักษณะปั๊มไม่ติด นะครับ กรอบก็สวยงามปั๊มไม่ติดนะครับ ทั้งสองเหรียญนี้นะครับก็ ผ่านการประเมินเหรียญละ100 บาท นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทางช่องที่ประกาศรับซื้อนะครับประเมิน ราคาเหรียญที่ทางช่อง สมาคม ชาแนล นะครับส่งไป ให้ประเมินราคา นะครับ ประเมินราคาให้ ราคาก็ เป็นราคากลางสวยงามนะครับ ชอบมากนะครับสำหรับช่องนี้ก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ